กุ๋กยจิตกเกษมจากนางแบบมาคซิมสู่เกมเมอสุดแสบเด็ดทุกสัสดส่วนไม่มีใครเกินแบบว่าใครได้เห็นเป็นต้องกว้างเหลียวหลังหัวกุดฝากบอกมาค่ะ

나한테는 안 되겠다, 야!